จ้า ยินดีต้อนรับสู่เข้าช่องยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮา
บ่ต้องไป เฮ็ดผมอยู่ กัดแข้วด่าเลย
ค่ะ เข้าคลิปเด้
กระซ้ำ
<laughs> น้องเตยกัดยายนุ้ยอีกแล้วพี่น้อง
ยุมหัวอยู่นี่
น้องเตย
ตีดูดู
น้องเตยยุมหัวแล้ว ถ้าเบิ่งจ้าว่าเสียงรถผู้ใดมาได้ จอบ เฮาจอบเนาะพี่น้องเนาะ
จอบอยู่นี่ล่ะ จะเข้า
จอบพี่น้องจอบ โอ้ยเนาะ แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ารถผู้ใดมา นะน้องเตย แป๊บหนึ่งพี่น้อง
เสียงยายหนุ่ย เจ้าไม่กดกดได้นะ เจ้าไม่กดใจ
จ้าพี่น้อง รถผู้ใดมาเนาะ รถผู้ใดมาเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ จ้า มีแขกมาหาน้องเตยพี่น้อง จ้า
ยามน้องสาวค่ะ
จ้า มายามน้องสาวจ้า นะคะ เออ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยไถ่ถามเพิ่น เดี๋ยวเฮาค่อยไถ่ถามเพิ่นเนาะพี่น้อง จ้า พี่น้องมาแต่ทางใดบุพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหาน้องเตยเลยจ้าเด้อ ยายนุ้ยก็บ่รู้เด้ เพิ่นเป็นพี่สาวติจ้า เป็นพี่สาว อยู่ไสก็ค่ะ อยู่ภูเขียวซั่นพี่น้อง ยายนุ้ยก็บ่เห็นลาวจักเทื่อเนาะ
ลาพี่สาวพูด ไปเฮ็ดช่วงบ่มีงาน ให้พี่น้องไปขับรถแมคโครนำเจ้าของรถแมคโคร
อ๋อ โอ้ ผู้นี้เตี้ย อับเตี้ยนั่น
ได้ผู้นี้ล่ะจ้ะ เบิ่งแยง
ที่พ่อใหญ่คำมาดไปขับรถน่ะเตี้ย
แม่น ได้ผู้นี้ล่ะค่ะ
เบิ่งแยง โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า
ได้ผู้นี้ล่ะจ้า เบิ่งแยง
ที่ให้โอกาส ที่ให้โอกาสน้องนุ่งเนาะ อันยามบ่มีเงินกินน่ะแม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า อยู่กลางทุ่งนำกันว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ขันบ่มาจั่งซี้ยายนุ้ยบ่รู้เด้พี่น้อง ยายนุ้ยได้ยินแต่ข่าวว่าไปเฮ็ดอันขับแมคโคร แมคโครนี่ล่ะพี่น้อง เจ้าของแมคโครเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ผู้สวยผู้จบผู้งาม
สวยจ้ะ
อันน่ะ จ้า งาม
เป็นไงเนี่ยอันน่ะ อันพี่โป่งอะ
จ้า นี่ล่ะจ้า มาเยี่ยมมายามน้อง
เอายายจะบอกน้ำมาให้แขกไปเนี่ย จะว่าบ่ยาก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถึงรถกินลงมาแล้วก็มาเลยนะ
อ๋อ โอ้ เพิ่นก็บ่ยากนำเฮาอีกเด้พี่น้อง <laughs> แต่ว่ามีแต่เฮาได้ยากนำเพิ่นดอกเด้อ เบิ่งเพิ่นซื้อบักยา เบิ่ง เออ เพิ่นซื้อหยังมาให้เฮาแน่น่ะ เพิ่นมาให้เฮายาก แต่ว่าเพิ่นยากนำเฮาแหมพี่น้อง อ๋อ เอาใส่ช่องฟรีซไว้จะขาวละ ให้มันได้เย็น ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เดี๋ยวบ่ 5 นาทีก็เย็น เออ เอา นี่แหละจ้า อันเจ๊ <coughs> เจ้าของรถแมคโครที่คำมอด คำมวนหรือคำมอด คำมวน คำมอด เออ เอา คนหลายชื่อพี่น้อง เสื้อสีไล่เบิด นี่ล่ะที่ไปอยู่นำลาว อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็อยู่นำกันว่าติจ้า โอ้ เนาะ น้องเตยก็ไป
ไปค่ะ อยู่นำกัน
โอ้ย ยายหนุ่ยกะ
นี่ยังไปต้มมันกลางต้มหมดละ
ปลาไหลให้กิน
อันนี้บ่เย็นเด้
บ่เคยกินก็ได้กิน
โอ้ ต้มปลาไหลน่ะ
เออ น้ำเย็นนี่คุณ
อัน
ตู้เย็น เดี๋ยวเราก็แป๊บนึง
พ่อใหญ่คำมวนได้ต้มสู่กินปลาไหลน่ะ
จ้า
โอ้ เฮ็ดแซ่บ
กินแต่เกลือ บ่กินแต่เกลือ เราเฮ็ดให้กิน
โอ้ เนาะ บ่กินแต่เทื่อ เราลองซิมเบิ่งแล้วแซ่บติบัดเนี่ย
หมานบ่ ได้หมานบ่
โอ้ย มาหูฟังเสียดายแฮง
เออ เอา
เสียดายหลาย สามทั้งบนทั้งล่างทั้งเลขสามตัว พอเป็น
ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียว
จ้ะ
พากันลุ้นจนว่าหัวสับหัวขวบ
พี่สาว
ซื้อใบเดียวอีกามาตัวพ่อ เก้าเก้าพะนะ อันนี้นอนหลับอยู่นี่ละ ซื้อว่ามีคนมาปลุกซั่น เขามาขายลอตเตอรี่พอดี เขาบ่เคยเอาไว้แค่เขามาขายลอตเตอรี่พอดี ได้ใบเดียว อันซื้อ 66 ก็รุ่น 48 48
ออกทะเบียนคันเก่า คันขาวนะ 5904 5904 บัดนี้เขาบอกจะไป
5049
5049 5049
ถามสารทุกข์สุขดิบกันพี่น้องเนาะ เพิ่นตั้งแต่พ่อคำมวลออกจากไอ้การขับแมคโครมา 3 เดือนแล้วแม่นบ่ ตั้งแต่ลาวออกจากแมคโครมาไปอยู่นำสาวน้อยเนาะ จ้า บ่เห็นกัน 3 เดือนพี่น้อง จ้า คิดฮอด แม่นจ้า ภาระหน้าที่เนาะ
จักไผยากแน่
แม่นจ้ะ ต่างคนต่างยาก ก็เป็นโอกาสดีละ เอาไป เนาะ ยากปานใดก็ได้ลอยมาหากันละพี่น้อง
อันนี้เฮ็ดเอาไปให้ผู้ใดเนี่ย ส่งออเดอร์สิ
ออเดอร์
ส่งอย่างเดียวเลยสิ
หม่ำหรือส้ม
ส้มจ้ะ ส้ม
ส้มเนื้อส้มหมู
ส้มเนื้อส้มหมู อันนั้นไว้เด้อ สับไว้
บ่ หมูกับหมูโล โลครึ่ง เฮ็ดบ่หลาย มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายจ้ะ เนื้อ 2 โล เฮ็ดบ่หลาย แต่บ่รับออเดอร์หลายคือเก่า เพราะว่าแต่ก่อนแต่เฮ็ดผู้เดียว แต่เฮ็ดมันมีคนไปซอย แล้วมีใบตองมันหาได้ง่าย รับเทื่อละเป็น 10 กิโลว่ะ เนื้อหมู ทั้งเนื้อทั้งหมูรวมกันมื้อละ 8 ถึง 10 กิโลที่จะรับ
บดเอง
ร้านข้าวบดจ้ะ ร้านข้าวบดเองบ่ไหวแล้ว มันหลาย ร้านข้าวบดที่แรกสับ บัดนี้มันบ่ไหว
อันนี้เขาเฮ็ดโดนแล้วขนาด
เพิ่งเทวันอาทิตย์ที่แล้วน่ะ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือดีแท้
F
คือดี
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพลังเงียบ เพิ่นมาเทให้ เพิ่นโอนเงินมาเทให้
FC เด้อพี่น้อง
เพิ่นแบบนี้ เพิ่นโอนมาทั้งหมด 34,000 600หรือ900 650นี่แหละประมาณนี้แหละเพิ่นโอนมาให้เลย ก็เลยได้เทพื้นไว้เหลือร้านกาแฟร้านกาแฟนั่นก็ FC พลังเงียบอีกท่านหนึงเทพื้นไว้ให้ก่อน แล้วก็อีกท่านหนึงสนับสนุนเฮ็ด
ซื้อเครื่อง
ซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องเบิด
ซื้ออุปกรณ์
ดีเด้เนาะ
ทุกอย่าง
จ้าเพิ่
เนี่ยได้ดีเพราะว่าที่อย่างนั้น
นสนับสนุนทุกอย่าง FC
จ้า
จ้า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ก็เลยตอนนี้ร้านกาแฟเบรกไว้ก่อนแต่นี่ได้ส่งไปส่งก่อนตอนนี้เพราะว่าถึงยังทันได้รื้อเขาของเลย
อืม
ของก็เต็มอยู่จ้าเพราะว่า
รอ
กำลังชวนแล้วบอกว่าเดี๋ยวพาไปกินกาแฟ
พี่
ก็เลยไม่รู้เขาได้ตั้งท่ามาแล้วก็เลยอ่ะมาโลดสิแม่ดอก
คือ
มื้อนึงค่อยไปกินไหมกาแฟเนาะ
อ่า
ได้หันหน้ารถมาแล้วนะ
เออแม่นจ้า
จ้ะ
หันหน้ามาแล้วก็ต้องมาลามาให้ฮอด
น้ำแข็งบ่มาส่งเตยตั้งแต่วันที่21พฤษภา
จ้ะ
อืม น้ำแข็งก็บ่มาส่ง
บ่มาส่งเลย เพราะว่าคนที่ส่งคนเก่าเขาออกไปอยู่เขตใหม่แล้วหน่วยใหม่แล้วบัดนี้เจ้าที่วิ่งอยู่นี่บ่เขามาส่งก็เลยโทรตามแล้วตามอีกก็บ่มาส่ง สิให้แต่เขาขี่รถไปแบกเขาอยู่หั่นปลายทางเขาสิไปแบกเอาอยู่จะเอารถไปแบกแบบนี้
เนาะ แต่ที่เขามาให้เขาเดี๋ยวให้
ท่านี่
ประมาณนิดเดียวเองเนาะ
หลายที่ตนเขานะ
บ่เข้ามาจ้ะบ่เข้ามา
ทางก็มาง่ายอยู่เด้เนาะจ้า
ทางเข้ามาง่ายอยู่เด้ค่ะบ่เข้ามา
แต่ผู้หญิงผู้เดียวสิเนาะ
จ้า
จ้ะ
จ้า
นี่มีแต่พี่หนุ่ยล่ะไม่ใช่เป็นผู้ช่วย ปกติ
ยังดีที่ไม่ลงรถ
เราบ่มาแต่ก็โทรตาม โทรตามบ่ได้เป็นเวลาเราขึ้นเขา
ถ้าบ่ จ้าถ้าบ่ได้ไปหาอยู่หากินก็ได้ออกมาหาเนาะ
ไปยังค่ะไปขึ้นเขาให้ยัง
หาเห็ดหาหน่อไม้หาหยังไปซั่นว่าซั่นสายป่า
โอ้ยมันหันไปน้ำหนาว ม่วนแฮง
ที่พานไปพาลูกลงมาอันกี่
บ่ แม่นตอนแรกน่ะพากันไปเกษตร ไปภูคุ้มเขาบัดนี้พากันขี่รถขึ้นไป ฝากบ้านเพิ่นก่อนที่ขึ้นไปหาหม้องอยู่เพิ่นบ่
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
พวกเจ้าสิพากันไปหยังซั่น พวกพากันไปเฮ็ดเพิ่นก็หัวเราะเฮาบ่รู้เนาะเฮาบ่รู้ว่ามันบ่มีฝนตกเลย
จ้ะ แล้วขนาด
บ่มีฝนบ่มีหยังเลย
ผู้คุมเขานะ
แห้งมันแห้งหลาย
ปีนั้นเขาไปกับยาย
ปีที่เราไปกับพ่อใหญ่มอดพา
ปีที่เขากลับ
มันแห้งหลายมันแห้งแล้งหลายค่ะ
ไปน่ะ อืม จ้า
ไปสามภู
อืม
ไปสามภู
พากันได้นั่นน่ะ
อันบ่สามภูน่ะบ่ได้หยังเลย
ได้เห็นมาคนละ เด้
อา
นี่
ไปมือไม่ที่ไหนไปพากันได้
บ่ประมาณ4 โมงแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้ออารมณ์ค้างเลยเราต้องหาเฮ็ดให้ได้จักดอกหนึ่ง
เออ
เออ
จัง
เอาแล้วค่ะ
มื้อนี้ ก็เลยโทรหาเด็กน้อย อันโทรหาน้องเขา อันโทรหาน้องนั่นเขาอันรู้จักกันนี่ล่ะเขาว่า
จ้ะ
อยู่หม้องใดก่อน
เห็นไหม
จ้า
ที่ว่ามีเฮ็ดอยู่ดอก